ทีนี้ก่อนที่ผมจะเข้าถึงเรื่องข่าวเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าคุณสามารถเนี่ยเป็นใครมาจากไหนโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ตามการเมืองอาจจะงงว่าแบบสามารถคือใครวะรู้จักแต่สามารถพยัคฆ์อรุณที่เป็นนักมวยแต่คนนี้เป็นสามารถที่เป็นนักการเมืองก็จะมาเล่าให้ฟังสำหรับคนที่อาจจะไม่ตามการเมืองนะฮะเล่าแบบง่ายๆไวๆเลยแล้วกันก็คือเริ่มจากลุงป้อมเนี่ยทุกคนรู้จักลุงป้อมถูกไหมไม่ตามการเมืองก็จะรู้จักลุงป้อมลุงป้อมเนี่ยเป็นหัวหน้าพลังประชารัฐซึ่งเป็นมาตั้งนานแล้วเป็นมาตั้งแต่ยุคลุงตู่เป็นนายกนะฮะแล้วก็คุณสามารถเนี่ยก็เป็นตำแหน่งรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะฮะโฆษกพรรคก็คือคล้ายๆกับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของพรรคอะพรรคจะสื่อสารอะไรก็จะสื่อสารผ่านโฆษกเพราะว่าทำเองคนเดียวไม่ไหวฮะเหนื่อยแล้วโฆษกก็จะมีก็คือจะมีโฆษกที่เป็นโฆษกตัวหลักแล้วก็มีรองโฆษกรองหนึ่งรองสองว่ากันไปนะฮะคุณสามารถก็เป็นหนึ่งในรองโฆษกประมาณนี้เนาะ ทีนี้เวลาลุงป้อมหรือพรรคพลังประชารัฐมีข่าวเสียหายเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าท่านโฆษกเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ผมจะเห็นท่านรองโฆษกเนี่ยออกมาพูดตลอดเลยนะฮะเรียกว่าผมเห็นหน้าเยอะกว่าตัวคนที่เป็นโฆษกจริงๆซะอีกอ่ะเออดังนั้นคุณสามารถเนี่ยออกมาพูดเยอะมากนะเวลาที่พลังประชารัฐหรือคนในนั้นเนี่ยมีเรื่องเสียหายนะก็จะก็จะออกมาพูดเรียกว่าเป็นกระบอกเสียงของลุงป้อมแบบอย่างแท้จริงนะฮะคนนี้ทีนี้คุณสามารถเนี่ยเคยทำอะไรไว้บ้างนะฮะก็เอาผลงานที่ผมเห็นเป็นข่าวนะก็คือคุณสามารถเนี่ยเป็นคนที่ปะทะกับกลุ่มธรรมนัสสมัยที่คุณธรรมนัสเนี่ยยังอยู่ด้วยกันเอาจริงทุกวันนี้ก็ยังอยู่แต่ในในทางปฏิบัติเนี่ยถือว่าไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ถูกขับออกจากพรรคเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ไปนั่งฝั่งเพื่อไทยแล้วเรียบร้อยช่วงที่มีแบบหึมๆกันเนี่ยระหว่างก๊วนลุงป้อมกับก๊วนธรรมนัสเนี่ยคุณสามารถเนี่ยก็ออกมาแบบยืนยันหนักแน่นเลยว่านี่อยู่ฝ่ายลุงป้อมแบบโชว์มือถือว่าคุยกับลุงป้อมอะไรเงี้ยแล้วก็พูดเลยว่าลุงป้อมเนี่ยบอกว่าไม่มีใครขับเองได้อะไรเงี้ยเรียกว่า take take side เต็มที่ว่านี่คือแบบคนของลุงป้อมนะจ๊ะไม่ใช่คนของคุณธรรมนัสนะฮะแล้วก็เอ่อเวลามีการฟาดฟันระหว่างสองฝั่งลุงป้อมกับฝั่งธรรมนัสเนี่ยคุณสามารถนี่แหละที่เป็นแบบเป็น key man นะฮะออกในมุมของผมอะผมมองว่าคุณสามารถเนี่ยเป็นลูกรักลุงป้อมนะเออซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ารักมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วก็ตัดภาพกลับมาที่ประเด็นล่าสุดก็คืออย่างที่ผมเพิ่งทำคลิปไปหลายคลิปแล้วแหละที่มีคลิปหลุดออกมาว่าบอสพอลเนี่ยโดนตบทรัพย์เนี่ย นะคุณสามารถเนี่ยแหละก็เป็นคนที่ถูกหาว่าเป็นคนอยู่ในคลิปหรือไม่นะฮะซึ่งก็ก็ไปตรวจก็ไปตรวจสอบกันแต่ว่าตอนนี้หลายๆคนก็เชื่อไปแล้วนะฮะว่าเป็นคุณสามารถเนาะซึ่งแต่แต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะเพราะผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเราก็พูดตามสิ่งที่หลายๆคนคิดก็แล้วกันนะครับ